มีแสงแดด ออกลำไร ให้น้องๆเหมียวได้มาวิ่งเล่นกันที่สนามหญ้า สวนดอกไม้ดอกดาวเรืองตรงนี้ครับ ให้เขาได้เล่นกันตามธรรมชาติก็มีใครบ้างแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อยครับ รัชนี ลิขิต นวรัตน์ รัชนีลิขิตนวรัตน์มีใครอีกครับ มีใครมาอีกไหม รัชนีลิขิตนวรัตน์มาเดินเล่นนั่งเล่นกันตรงนี้ครับ ตัวนี้เข้าหน้าหนาวแล้ว หน้าหนาวแล้วฝนหยุดพักยักพัก <laughs> หยุดยั้งพักไปนานแล้วครับก็ทำให้ต้นไม้ ผลิดอกออกดอกขึ้นมา ดอกดาวเรืองก็เหลืองอร่ามครับ อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันลอยกระทงแล้ว เจ้าเหมียว ออกมาเล่นกันแล้วออกมาเล่นกันแล้ว แม่สีน้ำก็มาด้วย ไม่ใช่แม่สีน้ำแม่ผสมสี แม่ผสมสีก็มาด้วย ระหว่างสีน้ำกับแม่ผสมสีหลวงปู่เรียกชื่อสับสนนิดหนึ่ง แม่ผสมสีมาดูรัชนีกับลิขิตเล่นกันเล่นด้วยกันแล้วเล่นด้วยกันแล้ว เล่นด้วยกันแล้วครับ ครับเหมียวเขาเล่นตามจินตนาการ ตอนนี้ก็เล่นด้วยกันเป็นเพื่อนเดียวกัน เป็นศิษย์สถาบันเดียวกันคือเด็กวัดเหมือนกัน เด็กวัดอยู่กับหลวงปู่เหมือนกัน ต้องรักกัน เหมียวอยู่ที่นี่จะต้องรักกันครับ เล่นด้วยกันได้กินข้าวด้วยกันได้นอนด้วยกันได้ ความรักสามัคคี คนเราก็เหมือนกัน คนเราเหมือนกันถ้าอยู่ที่ไหน มีความรักความเมตตาความสามัคคีกัน ชุมชนนั้นสังคมนั้นก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขครับ เพราะต่างคนต่างให้ความรักความเมตตากัน ปรารถนาดีต่อกันครับ ความสุขเกิดขึ้นได้ด้วยความจากความสามัคคี สุขาสังคสะสามัคคี ความสามัคคีย่อมนำสุขมาให้ ครับตอนนี้ก็ออกมากันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วแม่ พิสมัย ไพโรจน์ บุญเรืองครับ ก็ออกมาโชว์ตัวกันแล้ว มีน้องราตรี น้องราตรีพี่สีอ่อนหางมนอยู่ตรงนี้ครับ แม่จำปี แม่จำปี อันนี้แม่สีน้ำอยู่นี่ <laughs> พี่สีน้ำน้อย สีน้ำน้อยอยู่ตรงนี้ครับ สีน้ำน้อยสาว เป็นสาวใหญ่แล้ว สาวใหญ่จะทำมันแล้ว ไม่มีโอกาสได้เป็นแม่แล้วเนาะ ได้เป็นแค่พี่ ส่วนแม่จำปีนี่เป็นแม่มาหลายรุ่นแล้วครับ เป็นแม่ของเจ้า สีหนุ่มด้วย ตอนนี้สีหนุ่มก็อาการดีขึ้นแล้วครับ แจ้งข่าวให้กับ FC ทุกคนได้ทราบกันนะครับอาการดีขึ้นกินข้าวได้ กินน้ำได้ เดินเล่นได้ครับ อารมณ์ดีขึ้นแล้วครับ ก็พักผ่อนอีกสักระยะหนึ่ง ค่อยออกมาเดินเล่นครับ ครับวันนี้ก็ถ่ายภาพ บรรยากาศยามบ่ายๆให้กับ FC ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกับเหมียวๆ ครับวันนี้หลวงปู่ถ่ายแค่ จุดตรงนี้ให้กับทุกคนได้ดูได้ชมกัน ส่วนแม่ของแม่เด็กๆที่จากไปคือเด็กที่กำพร้า เด็กน้อยรุ่นจิ๋วที่กำพร้าแม่ สี่ชีวิตนั้นได้ตอนนี้ได้จากไปแล้วครับแจ้งให้เมื่อเช้านี้แล้วเนาะแจ้งให้ทราบเมื่อเช้านี้แล้วครับ ส่วนที่ยังอยู่นั้นก็มีแม่เพชราและแม่ สุภานิกา พร้อมลูกทั้งสี่ยังอยู่ แม่เพชราลูกทั้งสาม ตอนนี้ก็เล่นกันอยู่ด้านหลังนู้น <coughs> ไม่ได้ไปถ่ายให้ดูเนาะ เพราะถ้าไปแก๊งพวกนี้จะตามไปด้วยที่เขาไปกวนกัน ก็ แม่ของสุภานิกาแม่สุภานิกาก็ลูกทั้งสี่ก็แข็งแรงดี ก็แยกเอาไว้ก่อน เพราะตอนนี้สถานการณ์ต่างๆก็ ยังไม่ค่อยไปที่ไว้ใจอันไหนที่แยกอยู่กันอยู่ก็แยกกันอยู่ไปก่อนเดี๋ยวหลังจากสถานการณ์ดีขึ้นแล้วค่อยเอามาเล่นด้วยกันครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอทุกคนทุกท่านจงโชคดีมีความสุข ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญสาธุ